ตำนานร้านอาหารในอยุธยาที่ลูกค้าต่างการันตีว่าโคตรอร่อย วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอามีนะห์ต้องลอง ตัวบรรยากาศร้านมองแล้วก็สบายตาสุดๆ เอาล่ะสายกินทั้งหลาย มาเปิดตำนานกันด้วยเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วง ฟังดูแล้วอาจจะดูธรรมดา แต่บอกเลยว่าต้องอาศัยความละเมียดละไมในการปรุง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะใส่เติมทิพย์ผงปรุงรสอาหารรสไก่เพิ่มความหอม ความอร่อยและความกลมกล่อม เห็นไหมทุกคนหน้าตาเมนูนี้น่าทานสุดๆ ต่อด้วยเมนูเนื้อผัดพริกไทยดำ เริ่มต้นด้วยผัดกระเทียม และเนื้อผัดให้หอมเลยนะครับ ต่อด้วยพริกไทยดำ น้ำมันหอย น้ำตาล และอย่าลืมใส่เติมทิพย์ผงปรุงรสอาหารรสเนื้อ ตามด้วยผักเพิ่มสีสัน เอาจริงๆช็อตนี้คือหอมทั่วครัวเลยนะครับทุกคน แต่เมื่อผัดเข้ากันแล้วก็จัดจานได้เลย นี่เห็นไหมว่าหน้าตาน่าทานจริงๆกับเมนูนี้ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเมนูจากทางร้านอามีนะห์ต้องลองนะครับ เพราะร้านนี้เนี่ยเขามีเมนูอาหารที่ค่อนข้างเยอะ เชื่อเลยว่าใครที่แวะมาที่นี่จะต้องถูกใจอย่างแน่นอน ร้านนี้จะอยู่ในซอยตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำพระนเรศวรนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดทุกวัน เก้าโมงถึง สองทุ่มครึ่ง แวะมาโดนกันจ้า เติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทย